ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เที่ยวดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ป้อมพระจุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยดูเรือสิคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เชิญรับชมกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยเรามาสักการะศาลพระนเรศนารายณ์ก่อนนะคะ หรืออีกนามหนึ่งก็คือพระวิษณุค่ะ มาช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยนะคะ ลมแรงมากค่ะ
แล้วก็ตีฆ้องเป็นสิริมงคลกันนะคะ
ต่อมานะคะเราก็มาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ สำหรับใครที่จะถวายกุหลาบนะคะ ให้เตรียมกันมาด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะมีแต่ธูปให้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เรือหลวงแม่กลองขึ้นระวางประจำการเมื่อพ.ศ. 2480 เคยร่วมปฏิบัติการในสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา เป็นเรือฝึกของนักเรียนนายเรือและนักเรียนจ่าทหาร ได้ชื่อว่าเป็นเรือครูของทหารเรือเลยค่ะ เรือหลวงแม่กลองต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีระวางขับน้ำอยู่ที่ 1,400 ตันเลยค่ะ ชมเพื่อบำรุงรักษาคนละ10 บาทนะคะ
เดี๋ยวเราไปสำรวจด้านในเรือกันนะคะ ว่ามีห้องอะไรยังไงบ้างค่ะ ห้องแรกเลยจะเป็นห้องครัวนะคะ
ทำอาหารให้กินหน่อย
ครัวค่ะ นี่ห้องครัวเรือ นี่หม้อหุงข้าวค่ะหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว
ไม่เหรอ
เนี่ยเขาเขียนไว้
อืม
เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ
อืม
ไปกันค่ะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นห้องยาหรือเปล่านะคะ เพราะเห็นจะมีเป็นช่องๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นห้องนอนนะคะเนี่ย ห้องพักของทหารนะคะ
ใช่ อุ้ย มืดมาก เฮ้ยห้องนอน
ห้องนอน
นี่อะไร
ห้องนอนค่ะ
ห้อง
ด้านนี้น่าจะเป็นที่พัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องนอน ก็เป็นเหมือนที่นั่งเล่นนั่งพักนั่งกินอะไรนะคะเหมือนห้องน้ำแต่เขาไม่ได้เปิดนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดูอีกชั้นหนึ่งกันดีกว่าค่ะ
เป็นที่
ห้อง
ห้องอะไรห้องเรียนเหรอ
ห้องเรียนเหรอ
เออมืดไปแล้ว ด้านนี้จะเป็นห้องเรียนนะคะ โอ้สวย นี่ค่ะ
มีรูปสมัยก่อนด้วย
ก็จะมีเป็นรูปสมัยก่อนนะคะ
เฮ้ยสวยดีว่ะ
หมุนหมุน ปืนหรือกล้อง ปืน ปืนใหญ่
ต้นใหญ่
ว้าวปืนใหญ่เลย นี่ค่ะด้านนี้จะเป็นหัวเรือแล้วนะคะ สวยมาก ชาติวินัยเกียรติ กล้าหาญนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อค่ะ มาอีกแล้วด้านบน แข็งแรงอยู่นะ กัปตันอยู่สูงจังกัปตันอยู่สูงจังค่ะ โอ้ยสวย
ว้าว
นี่ค่ะ ห้องกัปตันแล้วนะคะ โอ้
อารมณ์ประมาณนี้นี่
ดูสิ
อารมณ์ประมาณนี้
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์บนเรือนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังใช้เป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเข็มทิศค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ เท่มากๆเลยก็คือนี่ค่ะ
อะไรมา
ลมเย็นมากเลยค่ะด้านบน ได้เวลาลงกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ต้องถอยหลังลง
ทำไม
เขาเขียนไว้
ใช่เหรอ
บอกเวลาลงให้หันหลังลง นี่ค่ะ เห็นเขาเขียนไว้นะคะ ว่าลงให้หันหลังลง ถ้าเอาหน้าลงมันจะทิ่มได้ นี่หันหลังลงง่ายเลย ด้านนี้ค่ะ
อืม
สะพานชมภูมิประเทศเฉลิมพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
มาค่ะ มาต่อกันอีกที่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับป้อมพระจุลเลยค่ะ จะเข้ามาในซอยอบต.แหลมฟ้าผ่านิดเดียวค่ะ ก็จะเจอร้าน CU Cafe แล้วค่ะ จัดร้านบรรยากาศทะเลทะเลน่ามากเลยค่ะ เราไปชมด้านในกันดีกว่านะคะ
นี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็น โซนสั่งอาหารนะคะ บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวอาหารได้เขาก็จะสั่นให้มารับนะคะ ด้านในนี้ค่ะ โอ้โหน้ำ โอ้ถ้าร้อนก็นั่งในแอร์ก็ได้นะคะ นี้ที่เราสั่งนะคะร้านนี้เขาจะมีของคาวของหวานด้วย ที่เราสั่งเป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชคนะคะ แล้วก็คอฟเฟิลไมโลอัลมอนด์ค่ะ ชิม อร่อย เหมือนสตาร์บัคเมื่อก่อนเลยอ่ะ นี่ นะคะมีแครอทเค้กจะโดนไหม
อันนี้กรอบนะ
ไม่รู้โดน
คลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์
อร่อย
กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ